สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็มาพบกับแนนที่ Pretty Hair Beauty and Salon เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะแนนก็จะมีวิธีการเป่าผมลูกค้าเป็นวอลลุ่มนะคะ อันนี้ลูกค้า ดัดวอลลุ่มกับแนนเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย อันนี้คือการเป่า 100% เลยนะคะ เป่ามือ 100% มีแค่ไดร์กับมือ ของแนนเท่านั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเป่าของที่ร้านกันเลยนะคะ เวลาสระผมเสร็จมาใหม่ๆเนี่ยก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเป่าให้ผมเขาหมาดเกือบแห้งก่อนนะคะ แล้วเราก็นำตัวเซตลอนนะคะ จะเป็นเซตลอนตัวไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าเซตลอนตัวนี้ที่แนนเลือกคือเป็นตัวเซตลอนที่ ไม่มีความเหนียวเหนอะ แล้วเวลาเซตไปเนี่ยเขาก็จะไม่รู้สึกว่าเหนียว เป็นการเซตที่ให้เข้ารูปเฉยๆค่ะ ไม่ตัวเนี้ยที่แนนใช้อยู่ไม่เหนียวนะคะ เพื่อนๆจะเห็นแนนจับลอนนะคะ แนนจับแบบให้เขาเป็นรูปตัว C เฉยๆนะคะ แล้วก็เป่าย้อนไปเลยค่ะ เป่าแบบเป่ามั่วๆอย่างเงี้ยไป แล้วก็เดี๋ยวมาจับรูปอีกทีนึงเนี่ย เขาก็จะเข้ารูปแล้วค่ะ
โอเคเนาะ ดูแบบสบายสบายไม่เยอะนิดเดียว เปลี่ยนทรงมา เวลาเซตก็เหมือนเดิมนะคะ บิดข้อมือนิดนึงนะคะ อย่างเงี้ยค่ะปึ๊บอย่างเงี้ย เซตอย่างเดียวอาจจะไม่สวยเท่าที่ร้าน นะคะ บิดอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ คือจับมาปุ๊บแล้วก็หักอย่างเงี้ยปึ๊บอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป่าไปด้วย อย่างเงี้ย ก็จะเข้าทรงหน่อย ถ้าเกิดอยากให้เป็นลอนก็ บิดนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดไม่อยากให้เป็นลอนก็จับโค้งธรรมดา
เป็นยังไงบ้างคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีคำถามอะไร มีข้อสงสัยอะไรก็ พิมพ์ถามมาได้นะคะ ถ้าเกิดแนนมีเวลาแนนจะมาตอบให้นะจ๊ะ
สะบัดหัวอีกรอบนึงค่ะ โอเค ดูพริ้ว <laughs> นะเป็นชั้นนะคะ ข้างล่างนี่เป็นชั้นสวยมากเลยค่ะไล่